คณะเจ้าหน้าที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีส่วนล่วงหน้าลงพื้นที่สำรวจสถานที่ในการเตรียมพร้อมการจัดประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการล้นเกล้าชาวไทยสถิตในดวงใจนิรันดร์พัฒนาชายฝั่งทะเลจันทร์เพื่อสานฝันทะเลงามครั้งที่ 14 ณ ศูนย์การศึกษาพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรี ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My New สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ข่าว My New ในวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2561 ค่ะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะวันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะคณะเจ้าหน้าที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีส่วนล่วงหน้าลงพื้นที่สำรวจสถานที่ในการเตรียมพร้อมการจัดประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ระหว่างวันที่ 5 ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2561 ที่จังหวัดจันทบุรีและตราด นายนฤชชัยป้อมเสือที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสำนักตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยและเจ้าหน้าที่ส่วนรักษาความปลอดภัยนายกรัฐมนตรีตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเพื่อสำรวจสถานที่ตามจุดต่างๆในการเตรียมความพร้อมการลงพื้นที่ตรวจราชการของนายกรัฐมนตรีและการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ 1/2561 ณ จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดระหว่างวันที่ 5 ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2561 สำหรับการลงพื้นที่ตรวจราชการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและคณะในช่วงเช้าถึงบ่ายวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2561 จะติดตามงานและปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดตราดจากนั้นในช่วงบ่ายของวันเดียวกันจะเดินทางมาลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเพื่อพบปะประชาชนโดยกำหนดการจะลงพื้นที่เยี่ยมพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีความรักความสามัคคีที่ถึงแม้จะมีการอาศัยอยู่ร่วมกันของคนสามเชื้อชาติคือไทย จีน และยวน ขณะที่ช่วงเย็นจะเป็นการประชุมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมภาคตะวันออก ณ โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ท ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2561 จะจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรี โดยภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมครม.สัญจร นายกรัฐมนตรีและคณะจะเดินทางไปที่สหกรณ์การเกษตรมะขามจำกัด เพื่อพบปะพี่น้องเกษตรกร พร้อมเยี่ยมชมการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรมะขามจำกัด ที่มีจุดเด่นในเรื่องของการให้บริการ และมีความเข้มแข็งของกลุ่มสมาชิกสหกรณ์ โดยเฉพาะผลงานเด่นที่มีการจัดทำเรื่องของสวัสดิการ เกิด แก่ เจ็บ และเสียชีวิต ภายในกลุ่มผู้เป็นสมาชิกจำนวนกว่า 2,000 ราย ศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรีจัดการประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรี ครั้งที่ 1 ประจำปี 2561 ค่ะ ที่ห้องประชุม 3 ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายวิทูรัตน์ ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ให้เกียรติเป็นประธานเปิดการประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรี ครั้งที่ 1 ประจำปี 2561 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ซึ่งการประชุมในครั้งนี้มีวาระที่สำคัญ ได้แก่เรื่องการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย กรณีมีสัญญาผูกพัน ตามโครงการพิเศษ หรือโครงการทุนรัฐบาล ทุนโครงการส่งเสริมการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สควค และการส่งคำร้องขอย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู กรณีพิเศษ การขอยกเลิกการใช้ตำแหน่งว่างเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการครู และบุคคลทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย จากบัญชีผู้สอบแข่งขันได้ ในบัญชีของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดที่มีพื้นที่ในภาคเดียวกันบัญชีของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดที่มีพื้นที่ใกล้เคียงภาคอื่น ของดีบ้านฉันต้นมะม่วงเสม็ดงาม หรืออกร่องเสม็ดงาม อายุกว่า 60 ปี สู่อัตลักษณ์เฉพาะถิ่น หลังอนาคตการตลาดสดใส สั่งจองล่วงหน้า สร้างรายได้เกษตรกรอย่างงาม ที่หมู่บ้านเสม็ดงาม ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี นายปิยะสมัครพงศ์ เกษตรจังหวัดจันทบุรี นายสนิทมีพืช เกษตรอำเภอเมืองจันทบุรี นายสมโภชชินวงศ์ นายกอบต.หนองบัว พร้อมสมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านเสม็ดงาม ทำการออกพบปะเกษตรกรชาวสวนผลไม้ เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ตามหลักวิชาการ ในการจัดทำเขตควบคุมแมลงวันผลไม้ ตามมาตรฐานการส่งออกบ้านเสม็ดงาม โดยเฉพาะในสวนมะม่วง ซึ่งปัจจุบันบ้านเสม็ดงาม ตำบลหนองบัว มีเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง 66 ครัวเรือน จำนวนต้นมะม่วงที่ให้ผลแล้ว 5,112 ต้น ปลูกกระจายอยู่ในพื้นที่ 256 ไร่ เมื่อฤดูการผลิตปี 2560 ที่ผ่านมา มะม่วงเสม็ดงาม ให้ผลผลิตเฉลี่ย 800 กิโลกรัมต่อไร่ ราคาเฉลี่ย 40 บาทต่อกิโลกรัม คิดเป็นมูลค่า 8,179,200 บาท นายปิยะสมัครพงษ์เกษตรจังหวัดจันทบุรี เปิดเผยว่า เนื่องจากบ้านเสม็ดงามมีลักษณะทางภูมิศาสตร์ เป็นเกาะตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำก่อนออกสู่ทะเลทำให้ดินในบริเวณดังกล่าว มีการสะสมของเกลือภายในชั้นดิน จึงทำให้มะม่วงที่ปลูกในพื้นที่บ้านเสม็ดงาม มีความหวานมากกว่ามะม่วงที่ปลูกในแหล่งอื่นๆ โดยเฉพาะมะม่วงพันธุ์อกร่องนั้น เป็นที่นิยมของผู้บริโภคอย่างมาก นอกจากรสชาติที่ดีแล้ว มะม่วงพันธุ์อกร่องที่ปลูกในบ้านเสม็ดงาม ถือเป็นมะม่วงโบราณ อายุต้นส่วนใหญ่ โดยเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 60 ปี ด้วยคุณลักษณะเฉพาะดังกล่าวทำให้เกษตรกรสามารถขายผลผลิตในราคาที่สูงได้ เนื่องจากความต้องการของตลาด ซึ่งขณะนี้มะม่วงเสม็ดงามพันธุ์อกร่อง ราคาในระดับเกรดพรีเมียมที่เป็นแพ็กเกจเฉลี่ยอยู่ที่ 150-170 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนเกรดธรรมดาอยู่ที่ 40-70 บาทต่อกิโลกรัม อย่างไรก็ตามปัญหาหลักของเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง คือปัญหาจากการทำลายของแมลงวันผลไม้ ทั้งนี้เพราะว่ามะม่วงเป็นผลไม้เปลือกบาง อ่อนนุ่ม จึงถูกทำลายได้ง่าย และอาจสูญเสียได้ถึง 100% ถ้าไม่มีการป้องกันกำจัดที่ดีพอ แมลงวันผลไม้ทำให้ผลผลิตลดลง เนื่องจากผลเน่าและร่วงหล่นแล้ว ยังทำให้คุณภาพผลเสีย มีตำหนิ รูปร่างผิดปกติ มีหนอนอยู่ภายใน เป็นที่รังเกียจของผู้บริโภค อาจทำให้ผู้บริโภคเกิดทัศนคติในเชิงลบ และหมดความเชื่อมั่นต่อมะม่วงที่ผลิตจากบ้านเสม็ดงาม ส่งผลโดยตรงต่อรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมารับชมข่าวไมนิวกันต่อค่ะ ขอเชิญเที่ยวงานสานสัมพันธ์วันแห่งความรัก พบกับมหกรรมสินค้าราคาถูก เฟอร์นิเจอร์ อาหาร ของใช้ต่างๆ เครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้า และอีกมากมาย ชมฟรี ดนตรีทุกค่ำคืน แดนเซอร์ นักร้อง ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2561 ณ สวนรุกขชาติ จังหวัดตราด หรือสนใจจองพื้นที่ขายสินค้า ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-364-5890 081-364-5890 ค่ะ
DJ Anderson Sarushim.
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁村。
Ух ты, ебать!
Way to deal with persecution or how to deal with suffering. And I always feel bad for the people in the churches because if we don't know what's going to happen.
Speedway. Two died on Saturday and one on Sunday. It's not yet known what led to the deaths, but at the same rave last year, two college students died of drug overdose.
โอ้ดีแล้วลูกมันกิ่งแล้วครับ ไปแล้วเอาไปอยู่ดอกเอาไปอยู่ เอาไปอยู่กันน้ำกันแนวนี่เอาไปอยู่เฮ้ยรถพ่วงเรื่องหาตัวนั้น
จัด
<laughs>
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับมารับชมข่าวไมนิวกันต่อค่ะนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการล้นเกล้าชาวไทยสถิตในดวงใจนิรันดร์พัฒนาชายฝั่งทะเลจันทร์สานฝันทะเลงามครั้งที่ 14 ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรี วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานพิธีเปิดโครงการล้นเกล้าชาวไทยสถิตในดวงใจนิรันดร์พัฒนาชายฝั่งทะเลจันทร์เพื่อสานฝันทะเลงามครั้งที่ 14 ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีและมอบถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรแก่โรงเรียนที่ชนะการประกวดนิทรรศการในหัวข้อแผ่นดินของเราจากการจัดงานนิทรรศการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 24-26 พฤศจิกายน 2559 ที่ผ่านมาพร้อมทั้งมอบสังเชือกแก่อาสาสมัครนักดำน้ำและมอบพันธุ์ปลากระพงขาวและกุ้งกุลาดำแก่ผู้แทนชาวประมงที่ร่วมงานในครั้งนี้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริร่วมกับสำนักงานกปร.และจังหวัดจันทบุรีจัดงานล้นเกล้าชาวไทยสถิตในดวงใจนิรันดร์พัฒนาชายฝั่งทะเลจันทร์เพื่อสานฝันทะเลงามครั้งที่ 14 ขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่ได้พระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นเพื่อพัฒนาอาชีพการประมงและการเกษตรในพื้นที่ดินชายฝั่งทะเลโดยมีหน่วยงานร่วมกันบูรณาการในการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตของราษฎรเพื่อให้เกิดความสมดุลมีผลสำเร็จเป็นรูปธรรมทางด้านการประมงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมการพัฒนาด้านการเกษตรรวมถึงการอนุรักษ์พัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่หลากหลายบริเวณชายฝั่งเพื่อให้ผู้สนใจได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ การจัดโครงการล้นเกล้าชาวไทยสถิตในดวงใจนิรันดร์พัฒนาชายฝั่งทะเลจันทร์เพื่อสานฝันทะเลงามนอกจากเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรแล้วยังเป็นโครงการที่สนองพระราชประสงค์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจซึ่งเป็นโครงการที่ให้หน่วยงานราชการและประชาชนทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ส่วนรวมโดยแท้จริง ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ ในช่วงวันที่ 29 มกราคม ถึง 4 กุมภาพันธ์ 2561 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีสภาพอากาศแปรปรวนโดยมีฝนฟ้าคะนองในระยะแรกหลังจากนั้นจะมีอากาศหนาวเย็นลงอุณหภูมิจะลดลง 6-8 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนส่วนภาคอื่นๆรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สัก40ก็พอแล้วค่ะ
60ประมาณนี้ครับ
40-50อ่ะ
ถ้าเป็นบางคนเร่งรีบก็อยู่หน้าประมาณ60 ถึง 80นะ
ปรับเบาะนั่งให้ถนัดได้เลยครับพี่คุณเอกครับ เดี๋ยววันนี้เรามาร่วมทดสอบรถด้วยกันแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ลองอีกทีครับกระทืบเบรกเต็มแรงดีมากนะครับ
อ๋อ
ไปได้เลยครับ อีกนิดนึง
ไป50รักษา50ไว้ครับ50 50ครับ50 50ครับ
เบรกต้องเบรกครับ
อุ้ยชนเหรอคะ
ชนสิครับ
อ้าว
อืม ใช่ ครับผม อันตรายมากเลย
เมื่อเกิดเหตุเป็นยังไงลองดูไปครับ30ไปเรื่อยความเร็วแบบนี้ช้าไหม ช้าครับผม ช้า เห็นน้องข้ามถนนอย่างปลอดภัยไหม
อืมโอเค
นี่คือหนึ่งเหตุผลในการขับรถด้วยความเร็วที่เหมาะสมในทางแคบมันช้าแต่ถ้ามีเรื่องขึ้นมาเรา save ชีวิตคนได้หนึ่งคน